หลังครัวนะคะหลังครัว งานเมื่อใดเนี่ยย่าย่า
สี่ที่ห้าที่ห้าที่หก
เออ ที่ห้าที่หกบวชอะไรเมื่อใด
ที่ห้า
บวชเอิ้นว่าหยัง
บวชพุทธาภิเษก
บวชพุทธาภิเษก คืนวันที่ห้าที่หกบอก
ที่ห้า
คืนวันที่ห้าที่หกนะคะ เมื่อกี้ ขอเชิญพี่ๆเพื่อนๆมา ร่วมงานบุญพุทธาภิเษกแล้วก็ฉลอง ศาลาเนาะค่ะเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกล อ่าอยากจะมาร่วมทำบุญหรือว่ามาเยี่ยมชมงานก็แวะเวียนมาได้นะคะที่วัดบ้านนาโป่งค่ะไปค่ะยายจ๋าจะพาไปเลาะรอบๆหลังครัวนะคะชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันคุณ แม่ผู้ใหญ่ก็เป็นแกนนำนะคะพา หมู่บ้านพาชาวบ้านชุมชนมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะเพื่อนๆไปค่ะไปติดตามกับยายจ๋าเลยค่ะ ยายจ๋าก็จะพามาด้านหน้านะคะด้านหน้าศาลานะคะ มาเยี่ยมชมรอบๆนะคะเพื่อนๆว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ อ่าก็เราเตรียมการเตรียมงานไว้ในหลายๆภาคส่วนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็มาเยี่ยมชมกับยายจ๋าเลยนะคะ ไม้ละมือหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆ ยายจ๋าจะ
ไปขึ้นไป
ยายจ๋าจะเข้า เข้าไปถ่ายข้างใน ศาลานะคะเพื่อนๆเราจะบวชชีพราหมณ์ประมาณวันที่ห้าเนาะค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่
น้ำน่ะน้ำน่ะ
น้ำอันนี้คือมีผู้มาบริจาคนะคะเพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้ หรืออยู่ใกล้หรือว่า
ให้มาบริจาคช่วยกัน
ต้องการที่จะ มามาร่วมทำบุญนะคะก็ยินดีนะคะเพื่อนๆนี่
มีป้ายอะไปดูป้ายก่อน
อันนี้ จะเป็น
เครื่อง
บวชบวชเนาะย่านี่
เครื่องเครื่องบวชชีพราหมณ์
เครื่องบวชชีพราหมณ์นะคะอันนี้
ค่ะ
นี่นะคะนี่ค่ะ
นี่นี่มาถ่ายให้หนูไปถ่ายแล้วก็ป้ายนั้นตรงป้ายนั้น
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวป้ายตรงนั้นก็ไปถ่ายเอาหมดเลย
ยัง นี่นะคะ
ค่ะ
ก็มีการเว้นระยะเหมือนกันนะคะอย่าลืมเว้นระยะห่างมากกว่าหนึ่งเมตรกราดอย่าตกนะคะเพื่อนๆนี่
ค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆนี่ อ่า หลายๆหน่วยงานนะคะเพื่อนๆก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ นี่ วัดปู่นะคะ วัดเจ้าคุณเนาะค่ะ นี่นะคะ เสาเสมาธรรมจักร พระครูชินวัตรวิมลนะคะเจ้าคณะอำเภอทรายมูลนะคะเนื่องด้วยโอกาสเข้ารับพระราชทานอันนี้โอ้ เข้ารับพระราชทานนะคะ ปูสายคือเจ้าคณะเจ้าคณะอำเภอมันบ่เนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆถ้า เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะคะใกล้ๆนะคะบ้านนาโป่งวัดบ้านนาโป่งนะคะ ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาร่วมพุทธาภิเษกในคืนวันที่ห้านะคะเพื่อนๆกิจกรรมก็มีจนถึงสว่างนะคะเพื่อนๆอาจจะถึงสว่างเลยก็ว่าได้นะคะหลายๆอย่างก็เป็นองค์ประกอบละเอียดหลายๆอย่างก็ซึ่งล้วนแล้วแต่สำคัญสำคัญทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆพอเสร็จกิจเสร็จงานเราก็จะได้เป็นที่ระลึกเป็นของอ่าดีไปติดบ้านนะคะนะคะเพื่อนๆกิจกรรมกลางคืนของวันที่ห้านะคะบวชชีพราหมณ์นะคะหรือว่าบวชพราหมณ์ แม่นบ่ย่า จะจะอาจจะพูดผิดบ้างนะคะเพื่อนๆนี่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะเข้าร่วมพิธีนะคะก็ แวะมาได้นะคะที่วัดบ้านนาโป่งนะคะเพื่อนๆแวะมาได้ที่วัดบ้านนาโป่งนะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการที่จะทำบุญ อย่างอื่นอย่างใดหรือว่า มีกิจที่อยากจะร่วมเนาะค่ะก็ยินดีนะคะยินดีนะคะ ยินดีนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นการที่ อันนี้นะคะนี่ อันนี้คืออย่างง่านี่
อันนี้มันเป็นต้นคูณดอกคูณ
โอ้คุณเงินคุณทอง
ต้นคูณที่เอามาทำทาสีค่ะ
โอ้คุณอันนี้จะเป็นคุณเงินคุณทองนะคะเพื่อนๆนี่
ต้นคูณนั่นแหละ เป็นเป็นผลมัน
ร่วม อันนี้คือ
อันนี้มันเป็นหญ้าคาที่เรามาทำ
โอ
ที่ทิศน้ำมนต์น่ะ
้ โอ้อันนี้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอีก
จะแจกชาวบ้านถ้าใครมาบวชแล้วได้ทุกคน
อีกอย่างหนึ่ง โอ้บวชชีพราหมณ์นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อย่างหนึ่งที่เอาไว้ปัดเป่าหรือยังทาง
ค่ะ จากนั่นน่ะ
โบราณโบราณว่านะคะเพื่อนๆทางโบราณโบราณว่านะคะเพื่อนๆ
นี่จะก็แจกทุกคนนี่
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะนี่นะคะ
ค่ะใครมาบวชก็แจกทุกคน
นี่นะคะเพื่อนๆวันที่ห้านะคะโอ้นี่นะคะ
ค่ะ
นี่
ทำให้เออเออแจกไปเอา
นี่ นี่นะคะ
ถ่ายเลยลงเฟซลงไป
นี่นะคะนี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
ที่ละกูอยากให้มันถ่ายตรงนี้เลยอ่ะ
นี่ นี่นะคะนี่นะคะ อันนี้เราจะ เป็นแบบว่า
ตรงนี้ตรงพระ
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะคะ
ที่พระนั่ง
นี่นะคะ
พระพูดที่มันเกียรติที่จังหวัด คณะจังหวัด
เจ้าคณะนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะมาร่วมกิจกรรมนะคะในงานบุญครั้งนี้วันที่ห้าจะ
อ่า
บวชพุทธาภิเษกบวชชีพราหมณ์หรือว่าอาอาจจะพูดอีกแนวหนึ่งก็ได้นะคะบังเอิญยายจะยายจะอาจจะพูดไม่เก่ง
ถ้าใครมีมีใจจิตศรัทธาแล้วมาทำบุญทานก็ได้
โอ้ถ้าเพื่อนๆท่านใดสะดวกนะคะ อยากจะทำโรงทานวันที่สี่ที่ห้าที่หกก็ได้นะคะเพื่อนๆก็ทางวัดยินดีนะคะยินดีนะคะเพื่อนๆยินดีนะคะ
ค่ะ
นี่สวยงามมากๆนะคะก็เราจะ อ่า ติดตามกันอีกในวันที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะเพื่อนๆแล้ววันที่ คืนวันที่ห้าก็บวชชีพราหมณ์นะคะส่วนคืนวันที่หกก็มีการแสดงการละเล่นของหมอลำคณะคำปุนเนาะค่ะเพื่อนๆ คณะ ก็จะมีการ แสดงเนาะค่ะหมอลำคณะคำปุนเนาะค่ะคำปุนร่วมร่วมมิตรนะคะเพื่อนๆก็ อ่าเพื่อนๆบ้านใกล้บ้านเคียงก็แวะมาทำบุญแล้วก็มาดู การแสดง ในวันที่หกนะคะเพื่อนๆในวันที่หกนะคะก็จะมีการแสดงอย่างที่ ยายจ๋าพูดไปเนาะค่ะค่ำคืนของวันที่หกนะคะส่วนวันที่สี่ที่ห้าวันที่ห้าก็จะเป็นบวชชีพราหมณ์นะคะ
บอกนะเหลืออยู่เจ็ดใบนะหนูนะ
นี่ โอ้ค่ะนี่
มีกระเป๋าใบละสองร้อย
โอ้มีอ่ายายจ๋าไม่แน่ใจกระเป๋าอะไรนะคะ
กระเป๋าที่ที่เราเวลาเรามาทำบุญน่ะ
โอ้กระเป๋าถวาย
เราเรา จะได้เอาไปถวายพระนั่นน่ะ
กระเป๋าถวายพระนะคะเพื่อนๆนี่นี่
ค่ะ ใบละสองร้อยบาทค่ะแล้วอยู่เจ็ดใบแค่นั้นเองค่ะเชิญค่ะ
โอ้นี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ใครบริจาคบริจาคน้ำก็เชิญค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
ตามสบาย ค่ะล่ะ ห้องอำนวยการ นะ
สถานที่นะคะแล้วเราก็จะไปดูอีกในหลายๆรูปแบบนะคะเพื่อนๆเจอกันวันที่ห้า วันที่สี่ที่ห้านะคะเพื่อนๆเจอกันวันที่สี่ที่ห้านะคะเจอกันวันที่สี่ที่ห้าก็จะได้เห็น ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายค่ะ